Every Day with God Podcast ใช้เวลาประจำวันเพื่อการเติบโตและลงลึกในพระเจ้า ประจำวันพฤหัสบดีที่ สิบสาม เมษายน สองพันยี่สิบสาม ซีรีส์ เจ็ด อุปนิสัยเพื่อพัฒนาการเติบโตฝ่ายวิญญาณ อุปนิสัยที่สี่ อ่านพระคัมภีร์ทันทีหลังตื่นนอน ในสดุดีบทที่ หนึ่งร้อยสิบเก้า ข้อที่ เจ็ดสิบสาม ถึง เจ็ดสิบสี่ พระหัตถ์ของพระองค์ได้สร้างและสถาปนาข้าพระองค์ ขอประทานความเข้าใจแก่ข้าพระองค์ เพื่อข้าพระองค์จะเรียนรู้พระบัญญัติของพระองค์ ให้บรรดาผู้ที่ยำเกรงพระองค์เห็นข้าพระองค์และยินดี เพราะว่าข้าพระองค์หวังในพระวจนะของพระองค์ เมื่อเสียงนาฬิกาปลุกดังขึ้น เราค่อยๆดึงตัวเองขึ้นอย่างช้าๆออกจากภวังค์ แล้วลืมตาของเราขึ้น เราลุกจากที่นอน และหยิบโทรศัพท์มือถือขึ้นมา สิ่งแรกที่เราจะทำคือการท่องโซเชียลมีเดีย หรือการอ่านพระคัมภีร์ ซึ่งเป็นตัวเลือกที่ยอดเยี่ยม ดังนั้นคำถามที่เราต้องถามตัวเองในวันนี้ อะไรคือสิ่งที่เราอ่านเป็นอย่างแรกในทุกเช้า เราอ่านข่าวสารของโลก หรือข่าวสารของอาณาจักรของพระเจ้า นี่ไม่ได้หมายความว่าการติดตามเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในโลกเป็นเรื่องไม่จำเป็น หรือเอาตัวออกห่างจากโลก แต่อย่าลืมที่จะถามตัวเองว่าสิ่งสำคัญที่สุดอย่างแรกในทุกวัน คือพระเจ้าต้องการตรัสอะไรกับเรา พระองค์ต้องการจะบอกอะไร พระองค์ทรงรู้สึกอย่างไร พระองค์ทรงมีแผนการอะไรล่วงหน้า และโดยเฉพาะอย่างยิ่ง พระองค์คือใคร คำถามทั้งหมดนี้พบได้ในพระวจนะของพระองค์ ลองพยายามมองว่าการอ่านพระคัมภีร์เป็นเหมือนการแสวงหาขุมทรัพย์แห่งปัญญา และเป็นกำลังเรี่ยวแรงที่เราต้องการในแต่ละวัน ดังนั้นอุปนิสัยที่สี่คือการอ่านพระวจนะของพระเจ้าทุกวัน จงแช่ตัวของเราในพระวจนะของพระเจ้า เหมือนอย่างที่ผู้เขียนสดุดีกล่าวไว้ ในสดุดีบทที่ หนึ่งร้อยสิบเก้า ข้อที่ ยี่สิบถึงยี่สิบเจ็ด ว่า จิตใจของข้าพระองค์กระตือรือร้นด้วยความปรารถนาในกฎหมายของพระองค์ตลอดเวลา พระองค์ทรงขนาบคนโอหัง คนที่ถูกสาป ผู้หลงไปจากพระบัญญัติของพระองค์ ขอทรงเอาการเยาะเย้ย และการหมิ่นประมาทไปจากข้าพระองค์ เพราะข้าพระองค์ได้รักษาพระโอวาทของพระองค์ แม้พวกเจ้านายนั่งปรึกษาการต่อสู้ข้าพระองค์ แต่ผู้รับใช้ของพระองค์ จะตรึกตรองกฎเกณฑ์ของพระองค์ พระโอวาทของพระองค์เป็นความปิติยินดีของข้าพระองค์ เป็นที่ปรึกษาของข้าพระองค์ จิตใจของข้าพระองค์เกาะติดผงคลี ขอทรงรักษาชีวิตข้าพระองค์ไว้ตามพระวจนะของพระองค์ ข้าพระองค์ได้ทูลถึงทางของข้าพระองค์ และพระองค์ทรงตอบข้าพระองค์ ขอทรงสอนกฎเกณฑ์ของพระองค์แก่ข้าพระองค์ ขอทรงทำให้ข้าพระองค์เข้าใจทางแห่งข้อบังคับของพระองค์ และข้าพระองค์จะตรึกตรองถึงการอัศจรรย์ต่างๆของพระองค์ สรรเสริญพระเจ้า เพราะไม่มีแหล่งปัญญาใด จะมีค่าไปกว่าพระคำของพระองค์ สิ่งที่ต้องใคร่ครวญในวันนี้ การอ่านพระคัมภีร์ทุกวันเป็นเรื่องง่ายหรือยากสำหรับเรา และเพราะอะไร เราจะสร้างอุปนิสัยในการอ่านพระคัมภีร์ทุกเช้าหลังตื่นนอนได้อย่างไร ให้เราอธิษฐานด้วยกันค่ะ พระเจ้าที่รัก ขอบพระคุณสำหรับพระวจนะของพระองค์ที่ทรงอวยพร เยียวยา และเติมชีวิตของเราให้เต็มล้น เราขอเลือกที่จะอุทิศเวลาทุกวันเพื่ออ่าน ใคร่ครวญ และนำพระคำของพระองค์ไปใช้ในชีวิตของเรา ขอทรงนำเราให้ได้เข้าใจในความล้ำลึกของพระองค์ เพื่อเราจะพบขุมทรัพย์แห่งความจริงในทุกเช้าวันใหม่ เราอธิษฐานในพระนามพระเยซู เอเมน สุขสันต์วันสงกรานต์และปีใหม่ไทย ขอพระเจ้าอวยพรค่ะ